ดีครับสวัสดีครับ อันนี้กินข้าวชุบไข่ทอด ข้าวชุบไข่ทอด
ตายอยู่
ข้าวชุบไข่ทอดเมนู
ห้ามออกเลย จะชิมดูดิข้างในไข่มันอะไรนะ
นะชิมก่อน
ข้างในไข่สุกปะ
โอ้ละ
ว้าวดึง
หอม ข้าวชุบไข่ทอด
นัวบ่จืดบ่จางบ่ เอาคนอมาเพิ่มไหม
พอแล้ว รสชาติดี อร่อย
Okay.
คิดยังไงมันทำเมนูไข่ทอดนี่ข้าวเมนูไข่ทอด
ดีกว่าทิ้งปะ ข้าวหน่อย
ชุบไข่ชุบไข่ ตีไข่แล้วมาชุบ มาทอด ดูหน้าตาคนทำด้วย
ต้องดู
ไม่เปิดเผยไม่หน้าตาคนทำ <laughs> ไม่ยอมให้เปิดเผย
ขี้เหร่ค่ะ
บรรยากาศที่บ้านกำลังฝนตก ทำเมนูข้าวชุบไข่ทอดกินนะ วันนี้น้ำไม่มาครับน้ำไม่ไหล <laughs> โชคดีน้ำไม่ไหลโชคดีที่มีน้ำเต็มอ่าง น้ำเต็มถังน้ำเต็มถัง ชุบไข่แช่ชุบไข่ไข่ชุบไข่ไข่แล้วก็ทอดนะ ชุบไข่ไข่พอประมาณแล้วก็ลง ติดตามผมได้ใน ช่องมอสไตล์ ดูใกล้ดูใกล้ เหลืองอลาม น่ากินจังเลย กระทะกำลังได้ที่ลงทอดเลย บรรยากาศที่บ้านฟ้าดูฟ้าครับดูฟ้า มืดตึ๊บเลยไม่มีแดดเลยวันนี้ มืดมืด มืดไปหมดครับ ไม่มีแดดไม่มีอะไรเลย แดดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี โอเค ก็ ขอจบ วิดีโอเพียงแค่นี้นะครับ ไม่แบบ อะไรวะเนี่ย อะไรโผล่แล้วอะไรโผล่มาโอ้ ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายดูท่าบ๊ายบาย โอเค